ข้อสอบปรนัย ภาคทฤษฎีรุ่นที่38สำนักอบรม ข้อ 1 เมื่อสภานายกพิเศษได้รับคำสำนวนคดีมารยาททนายความที่ทนายความอุทธรณ์คำสั่งซึ่งถูกคณะกรรมการสภาทนายความสั่งลงโทษแล้วสภานายกพิเศษจะต้องมีคำสั่งคดีมารยาททนายความนั้นภายในกำหนดกี่วันตอบ60วัน ข้อ 2 เมื่อคณะกรรมการมารยาททนายความได้รับสำนวนคดีมารยาททนายความ จากคณะกรรมการสอบสวนซึ่งสอบสวนเสร็จแล้วคณะกรรมการมารยาททนายความจะต้องมีคำสั่งคดีมารยาททนายความนั้นภายในกำหนดกี่วันตอบไม่มีกำหนดระยะเวลาข้อ 3 นายอังคารทนายความได้ตกลงเป็นทนายความให้แก่นางพุทธเมื่อฟ้องคดีเรียกเงินจากลูกหนี้นายอังคารได้รับเงิน ค่าทนายความมาแล้วบางส่วนแต่ไม่ฟ้องคดี ให้ตามข้อตกลงและไม่คืนเงินที่ได้ รับมาแก่นางพุทธนางพุทธต้องเรียนเป็นคดี มารยาททนายความการกระทำของนายอังคารเป็นการประพฤติผิดมารยาททนายความหรือไม่ตอบผิดเพราะถือว่าเป็นการฉ้อฉลยักยอกตัดบัตรสินลูกความหรือครอบครองหน่วงเหนี่ยวเงินหรือทรัพย์สินของลูกความที่ตนได้รับมาโดยหน้าที่ไว้นานเกินสมควรแก่เหตุโดยไม่รับความยินยอมจากลูกความและไม่มีเหตุอันควร ข้อ 4 ในวันนัดพิจารณาคดีแพ่งของศาลแขวงจะต้องมีการดำเนินกระบวนพิจารณาอย่างไรบ้างตอบ 1. การไกล่เกลี่ย 2. การสอบคำให้การจำเลย 3. การสืบพยาน 4. ตอบถูกทุกข้อ ข้อ 5 คดีแพ่งจำเลยจะขอโอนคดีได้เมื่อไรตอบก่อนยื่นคำให้การ ข้อ 6 กรณีที่ศาลมีคำสั่งให้ยกเว้นค่าธรรมเนียมศาลทั้งหมดผลของคำสั่งจะเป็นอย่างไรตอบถึงที่สุด ข้อ 7 โจทก์ประสงค์จะฟ้องขับไล่จำเลยออกจากบ้านเช่าซึ่งโจทก์ให้จำเลยเช่าเดือนละ 30,000 บาทโจทก์จะต้องยื่นคำฟ้องต่อศาลใดตอบศาลจังหวัด ข้อ 8 กรณีใดไม่เป็นผู้มีส่วนได้เสียที่จะต้องร้องขอเข้าเป็นคู่ความร่วมตามประมวลกฎหมายวิธีความแพ่งตอบภรรยาถูกฟ้อง เรียกเงินกู้สามีจะร้องสอดว่าการกู้เป็นโมฆะโดยบอกเลิกแล้ว ข้อ 5 ข้อ 9 ศาลรับประเด็นมี อำนาจในกรณีใด ตอบข้อ 1 รับและสั่งใบแต่งทนายในคดีประเด็น 2 ส่งประเด็นต่อไปยังศาลอื่นเพื่อสืบพยานประเด็นอื่นประเด็นซึ่งไม่ได้อยู่ในเขตของศาลรับประเด็นแล้ว 3 ออกหมายเรียกพยานบุคคลและคำสั่งเรียกพยานเอกสาร 4 ถูกทุกข้อตอบข้อ 4 ถูกทุกข้อ ข้อ 10 บุคคลต่อไปนี้เป็นคณะ กรรมการสรรหาคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ตอบข้อ 3 ประธานศาลฎีกา ประธานศาลรัฐธรรมนูญ ประธานศาลปกครองสูงสุด ประธานสภาผู้แทนราษฎร และผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎร ข้อ 11 ในการยื่นขอจดทะเบียนเครื่องหมายการค้า เครื่องหมายบริการผู้ขอจะต้องระบุรายการสินค้าบริการเป็นอย่างไร ตอบรายการสินค้าบริการ แต่ละอย่างโดยชัดแจ้ง ข้อ 12 คำร้องตามข้อใดที่เป็นอำนาจและหน้าที่ของสำนักงาน คณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคในการรับเรื่องราวร้องทุกข์จากผู้บริโภคที่ได้รับความเดือดร้อน หรือเสียหายจากการกระทำของผู้ประกอบธุรกิจ ตอบผู้ซื้อร้องเรียนว่าตนซื้อยาจากร้านขายยามาใช้แล้วพบว่ายาไม่มีคุณภาพ และร้านขายยาดังกล่าวจำหน่ายยาที่หมดอายุโดยทำฉลากปลอม ข้อ 13 ในกรณี ท่านจะส่งเช็คสัญญากู้ยืมเงินหรือหนังสือพินัยกรรมไปให้ผู้เชี่ยวชาญที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรม หรือที่กองพิสูจน์หลักฐานสำนักงานนิติวิทยาศาสตร์ตำรวจ เพื่อทำการตรวจพิสูจน์ว่าลายมือชื่อในเอกสารดังกล่าวนั้น จะเป็นลายมือชื่อ ของบุคคลคนเดียวกันหรือ กันใช่หรือไม่ท่านจะทำการจัดหาตัวอย่างลายมือชื่อได้อย่างไร ตอบจากลายมือชื่อที่เคยเขียนไว้เดิมเช่นในเช็คที่สั่งจ่ายแล้วหรือในเอกสารต่างๆในที่สำนักงานโดยมีระยะเวลาของการเขียนใกล้เคียงกับระยะเวลาที่เกิดเหตุในเอกสารปัญหา ตอบข้อ 1 และข้อ 3 ข้อ 3 ให้บุคคลที่เป็นเจ้าของลายมือชื่อที่ทำการตรวจพิสูจน์เขียนตัวอย่างลายมือชื่อต่อหน้าศาลหรือพนักงาน ต่อหน้าพนักงานสอบสวนไปอีก5หน้ากระดาษวงเล็บเต็มหน้ากระดาษเพราะฉะนั้นตอบข้อ 1 และข้อ 3 ข้อ 14 การบอกระยะของการยิงบอกได้จากต่อสิ่งใดต่อไปนี้ ตอบ 1 เขม่าวดินปืนที่บาดแผล 15 ตามกฎหมายว่าด้วยการคุมประพฤติในกรณีที่จำเลยไม่เห็นด้วยกับรายงานการสืบเสาะและพินิจของพนักงานคุมประพฤติสิทธิตามกฎหมายของจำเลยคือคัดค้านรายงานต่อศาล ข้อ 16 ฟ้อง โจทก์ฟ้องว่าโจทก์เป็นเจ้าของที่ดินตามหนังสือรับรองทำการ ร้องการทำประโยชน์นส3กได้ขอรังวัดเพื่อออกโฉนดที่ดินแต่จำเลยคัดค้านว่าเป็นที่ดินของจำเลยขอให้ขับไล่จำเลยออกจากที่ดินพิพาทจำเลยให้การว่าจำเลยครอบครองที่ดินพิพาทมาตลอดมาเป็นเวลา 20 ปีแล้วโดยมารดายกให้โจทก์ยื่นฟ้องให้การว่าจำเลยครอบครองที่ดินพิพาทตลอดมาเป็นเวลา 20 ปีแล้วแต่โดยมารดา ยกให้ยื่นฟ้องโจทก์จำเลย1 ปีโจทก์จึงเสียสิทธิ์ในการฟ้องคดีให้วินิจฉัยว่าคดีมีประเด็นข้อพิพาทอย่างไรฝ่ายใดมีภาระการพิสูจน์ตอบที่ดินพิพาทเป็นของโจทก์หรือไม่ภาระการพิสูจน์ตกแก่จำเลย ข้อ 17 คดีอาญาเรื่องหนึ่งศาลชั้นต้นพิพากษายกฟ้องโจทก์โจทก์อุทธรณ์ศาลชั้นต้นมีคำสั่งไม่รับอุทธรณ์ของโจทก์เพราะต้องห้ามอุทธรณ์ในปัญหาข้อเท็จจริงหากท่านเป็นทนายความโจทก์มีความประสงค์จะอุทธรณ์คำสั่งศาลชั้นต้นที่ไม่รับอุทธรณ์ท่านจะต้องยื่นคำร้องศาล ร้องอุทธรณ์คำสั่งภายในกี่วันตอบ15 วัน 18 นายทองไม่ทราบถึงการที่โจทก์ฟ้องตนเพราะไปอยู่ประเทศกัมพูชา 2 ทำธุรกิจน้ำมันมานานหลายปีศาลดำเนินกระบวนพิจารณาจนมีคำพิพากษาให้นายทองชำระหนี้ตามสัญญาประนีประนอมยอมความทั้งที่นายทองไม่ได้แต่งตั้งทนายความหรือบุคคลอื่นใดให้ทำสัญญาประนีประนอมยอมความกับโจทก์นายทองมีสิทธิ์ร้องขอให้ศาลชั้นต้นดำเนินกระบวนพิจารณาได้อย่างไรบ้างเพื่อให้ตนเข้าต่อสู้คดีได้ตามกฎหมายตอบ 1. ร้องขอให้ศาลชั้นต้นเพิกถอนกระบวนพิจารณาได้เพราะถือว่าเป็น ว่าผิดระเบียบข้อ 19 ความผิดฐานมูลฐานตามพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินพ.ศ. 2542 วงเล็บกฎหมายปปงท่านเข้าใจว่าอย่างไรตอบหมายถึงความผิดอาญาบางประเภทที่บัญญัติไว้ในมาตรา 3 ของบทนิยามคำว่าความผิดมูลฐานซึ่งประกอบด้วยความผิดอาญา9ประเภท ข้อ 20 การดำเนินการของบริษัทในข้อใดต่อไปนี้หากข้อบังคับไม่ได้กำหนดไว้เป็นอย่างอื่นไม่จำเป็นต้องผ่านมติ พิเศษในที่ประชุมใหญ่เพื่อถูกผู้ถือหุ้นตอบการถอดถอน กรรมการของบริษัท